ส่วนสำคัญหลักคือ ส่วนแรก การป้องกัน 1. การโยกย้ายที่อยู่อาศัยจากบริเวณซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดภัยร้ายแรง คือ บริเวณใกล้แหล่งสารเคมีอันตราย บริเวณภูเขาสูง บริเวณภูเขาไฟ บริเวณชายฝั่งทะเล บริเวณชั้นดินไม่แน่นหนา สำหรับบริเวณชายฝั่งทะเลนั้น เมื่อโยกย้ายที่อยู่อาศัยออกไกลจากชายฝั่งประมาณ1จังหวัดแล้ว สมควรทำร่องใหญ่ไว้หน้าแนวที่อยู่อาศัย 2. อนุภาคสสาร อาวุธ สารเคมีอันตราย ซึ่งมีอยู่ในแหล่งต่างๆ เช่น โรงงานผลิตดอกไม้ไฟ โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ ถ้าจำเป็นมากต่อมนุษย์และสัตว์ ขอให้ป้องกันรองรับความรุนแรงร้ายแรงแบบสูงสุด ถ้าไม่มีความจำเป็นต่อมนุษย์และสัตว์ ขอให้ทำลายเพื่อสลายโดยเร็ว ดาวเทียมทุกดวง ขณะร่วงหล่น ต้องทำลายโดยไม่เหลือแม้เศษเสี้ยวเดียว 3. เก็บรักษาพระไตรปิฎกและคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ในที่ปลอดภัยสูงสุด คือ ปราศจากทางอันก่อให้เกิดความเสียหายใดๆ ส่วนต่อไป การให้มนุษย์ทั้งหมดมีสถานะซึ่งสามารถนำพาตนเองไปสู่จุดที่ปลอดภัยได้ด้วยตนเอง 1. พาหนะอุปกรณ์ซึ่งจำเป็นต้องมีไว้ ร่มชูชีพสำหรับผู้อาศัยบนที่สูง เสื้อชูชีพ เรือ ผืนพลาสติกหรือวัสดุขนาดใหญ่ ซึ่งมีน้ำหนักเบา และทนทานต่อกรดร้ายแรง ทั้งหมดสมควรมีไว้ทุกครอบครัว สำหรับร่มชูชีพนั้น ต้องพัฒนาให้มีน้ำหนักน้อยลง ขนาดเล็กลง ใช้ได้สะดวกรวดเร็ว เป็นส่วนหนึ่งกับชีวิต 2. เข้มข้นต่อความรู้วิธีเอาตัวรอดเมื่อเกิดภัย เข้มข้นต่อวิชาซึ่งสอนให้พึ่งพาตนเอง เช่น วิชาลูกเสือ วิชาว่ายน้ำ มนุษย์ทุกท่านต้องว่ายน้ำให้เป็น และว่ายอย่างชำนาญ วิชาแพทย์อนามัย โดยเฉพาะเรื่องสารเคมีอันตราย ทั้งหมด มนุษย์ต้องเข้าใจอย่างทั่วถึง ขอวิงวอนองค์การ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ความใส่ใจ ขอวิงวอนท่านทูตทุกประเทศนำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวต่อผู้นำของท่าน ทุกอย่างถือเป็นเรื่องเร่งด่วน ระยะในการเตรียมพร้อมอาจไม่เพียงพอ